เข้ากลางสายฝนครับพี่น้อง
กินข้าวกลางสายฝนสันพี่น้องเอ้ยว่าสัน เมื่อกี้นี่อันถ่ายไปถ่ายมาหนูตัด
แม่นอยู่ให้
จะไปกดตัวใดมันวันนี้มา
ให้แล้วตะก้อนได้เบียร์ตะก้อนนะ
<laughs> มากินข้าวกลางสายฝน
เฮ้ยเขาเงียบอยู่เหรอ
<laughs> ยกเสาอีกแค่ดิ ดีแล้วยกแล้วแล้ว ยกแล้วแล้วจังอันได้ตก กินข้าวกลางสายฝนละ
ทำนี่บุญยังดอกบุญปัญหาทำนี่
สันนี้ว่าเป็นหยังแม่นบ่
แห้งกว่านี้แล้ว
บ่เปลี่ยนที่เลยบ่ บ่มีปัญหาแม่นบ่
นี่มหาทำนี่
ให้รู้ไว้ความอุดมสมบูรณ์อยู่
คนสมบูรณ์
เออแค่มันบุบขึ้นนี่แดด
วันที่
ทำนี้เบิ่งบ่ได้ได้แดดเออโอ
เออแดดเก้านาฬิกา
วันวันที่หนึ่ง
้ยแดดสีนี้พอดีเด้
วันที่หนึ่ง
โอ้ย
เวลาเก้านาฬิกา
ปะเบิ่เลย
เก้านาทีให้ยกกันเด้
เดือนห้ายังบ่ห้าวเลยแดดฮะ
เดือนห้าดิ
เดือนเก้าเดือนเก้า
เดือนเก้าบ่
ยังอียี่สิบสามสิบมื้อลงกับไผแหละ
เดือนเก้า วันที่หนึ่ง
มาแปดสิบแล้วบ่เคยมีจังเทื่อ
เวลาเก้านาฬิกาเก้านาที
ลองไว้ลองไว้
เออจังสามสิบมื้อลงกับไผแหละ
จะได้สูบน้ำใส่น้ำสงกรานต์
เคยมีจังเทื่อบอกประเทศไทยอันนี้
จะได้ดูดน้ำใส่น้ำยามลงแข่งเรือได้สักปีนี่
เฮาเฮามีรอดบ่ เฮาก็แปดสิบแล้วเคยมีจังเทื่อแบบนี้
ลุงเปลี่ยน
ฮะ
น้ำแข่งเรือ น้ำเพี้ยนอะไรแข่ง
เอาเชือกผูกเอาแหละบ่มี